ที่จังหวัดน่านนะคะที่จังหวัดน่านค่ะมีการจัดพิธีปิดแผ่นทองประถมฤกษ์ถวายสักการะองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งและพิธีทำบุญอุทิศถวายอดีตสังฆราชาและพิธีบวงสรวงถวายเทพยดาอารักษ์ค่ะ ที่มณฑลพิธีศาลา หลวงวัดพระธาตุแช่แห้งตำบลม่วงตึ๊ดอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านพุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีปิดแผ่นทองประถมฤกษ์ถวายสักการะองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองน่านพระธาตุประจำปีผู้เกิดปีเถาะที่มีอายุกว่า 669 ปีซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั้งประเทศและพิธีทำบุญอุทิศถวายอดีตสังฆราชาอดีตเจ้าอาวาสอดีตเจ้าผู้ครองนครน่านและบรรพบุรุษชนพิธีบวงสรวงถวายเทพยดาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโดยได้มีพิธีปิดแผ่นทองแดงประถมฤกษ์ตามโบราณประเพณีและพิธีเจิมแผ่นทองก่อนที่จะมีการปิดทองคำแท้ทั้งองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งค่ะ โดยพระเดชพระคุณพระราชศาสนาภิบาลเจ้าคณะจังหวัดน่านเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานฝ่ายฆราวาสค่ะ
คุณผู้ชมครับทั้งนี้พระชยนันทมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดน่านเจ้าอาวาสวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงครับกล่าวว่า แผ่นทองแดงที่นำมาติดองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งตามที่กรมศิลปากรได้คำนวณนะครับทั้งสิ้น 3,325 แผ่น โอกาสนี้นะครับมีคณะศรัทธาญาติโยมนะครับได้ร่วมกันทำบุญมาแล้วเป็นจำนวนทั้งสิ้น 1,600 แผ่น และยังขาดเจ้าภาพอีกจำนวน 1,725 แผ่นและทางวัดนะครับก็ได้มีการกำหนดจัดพิธีปิดแผ่นทอง หุ้มองค์พระธาตุในวาระที่2นะครับในวันที่ 3 กันยายน 2565 ที่มณฑลพิธีวัดพระธาตุแช่แห้งพระอารามหลวงสืบต่อไปครับ